สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาตามดูต้นทุเรียนซึ่งเป็นทุเรียนต้นคู่ ก็จะมาดูต้นใหญ่ วันนี้ผมจะมา ตามดูดอกรุ่นน้อง ที่ออกมาใหม่นะครับ ก็จะมีทั้งดอกรุ่นพี่ แล้วก็ดอกรุ่นน้อง วันนี้ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์ กับเพื่อนๆกับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับ ก็จะมีคำถามสอบถามเข้ามา ว่าต้นทุเรียนที่ยังไม่ออกดอก พอจะมีคำแนะนำ มีวิธีการ ที่จะแนะนำ ให้ได้ไหม ผมก็พอจะมีวิธีการแนะนำ ให้ได้นะครับ แต่อาจจะไม่เยอะ เพราะว่าผมเองก็ ยังเป็นมือใหม่อยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะพูดในส่วนที่ผมได้ทำมา แล้วทุเรียนก็มีการออกดอกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพูดอย่างนี้ก่อนนะครับ ต้นทุเรียน ที่พอจะทำดอกได้ จะต้องมีอายุ 3 ปีขึ้นไปนะครับ อย่าให้ต่ำกว่า 3 ปีนะครับ3 ปีกว่าๆนี่ก็ทำได้นะครับ ผมเองก็ 3 ปีกว่าๆที่ออกดอกครั้งแรก แต่ก็ ไม่ได้ผลนะครับไม่ได้ผล สลัดลูกทิ้งหมด ก็ทำดอกทุเรียนมาเป็นปีที่3นะครับ ปีนี้ก็ เป็นทุเรียน5 ปีนะครับ5 ปีกว่าๆถือว่าเป็นการทำดอก ครั้งที่3นะครับ การสะสมอาหารนะครับ การสะสมอาหารสะสมใบ ที่ผมทำมา ผมก็เริ่มทำมาตั้งแต่เดือน กรกฎาคมนะครับ ก็คือเป็นการทำใบนะครับ ก็ทำใบให้ได้ อย่างน้อย2ชุดใบนะครับ เราทำใบนะครับสะสมอาหารมา พอถึงเดือน พฤศจิกายนนะครับ ช่วงที่เข้าหน้าหนาว เราก็ มีการมากักน้ำนะครับกักน้ำ ผมกักน้ำช่วงปลายเดือนเนาะประมาณกลางๆเดือนพฤศจิกานะครับ ผมกักน้ำไป3รอบนะครับ กักน้ำก็คือ ครั้งแรกเนี่ย ครั้งแรกนี่ 6 วันเนาะ 6 วันถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันต้องไปเปิดดูในสมุด ครั้งแรกเนี่ย6วัน มารดน้ำเนี่ยวันที่ 7ครั้งที่2เนี่ย กักมา 5 วัน มารดน้ำวันที่ 6ครั้งที่3นี่กักมา4วัน นะครับ กักมา3หรือ4วันนี้แหละนะครับ ช่วงนั้นมันมีผลด้วยนะครับ มันอาจจะมีการกักน้ำได้ไม่เต็มที่นะครับ กักไปฝนก็ตกมาใส่อย่างนี้นะครับ พอกักรุ่นล่าสุดเนาะ ครั้งที่3นะครับช่วงนั้นฝนไม่ตก ก็ทำให้ทุเรียนนี่โศกนะครับ <laughs> โศกพอสมควรนะครับ ถึงขนาดใบร่วงเลยนะครับ จากนั้นนะครับ พอเรากักน้ำเนาะกักน้ำเราก็มาอัดน้ำนะครับ อัดเลยนะครับอัดน้ำอัดให้เปียก แล้วก็ปล่อย ให้แห้งนะครับปล่อยให้แห้ง ก็คือกระแทกเป็นบางครั้งเนาะ นะครับ จากนั้นทุเรียนก็มีดอกออกมานะครับ ที่ผมทำมาก็ประมาณนี้ ส่วนดอก ที่ยังไม่ออกนะครับที่มีเพื่อนๆถามเข้ามา ตอนนี้ดอกที่ยังไม่ออก จะทำอย่างไร ผมก็จะแนะนำอย่างนี้นะครับ ลอง อดน้ำดูนะครับ อดน้ำดู แต่ไม่หลายวันเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าหน้าแล้งแล้วนะครับน่าจะเป็นหน้าร้อนแล้งนะครับ ลองกักดูสัก2 วัน 3 วันครั้งหนึ่งอย่างนี้นะครับ ลองไม่ให้น้ำนะครับแล้วก็ให้น้ำแบบไม่เปียกนะครับแบบไม่เปียกแบบ ให้หน้าดินมันชุ่มนิดนึงนะครับ แล้วก็ ปล่อยไปอีกนะครับปล่อยไปอีก สัก2รอบเนาะ สัก2รอบนะครับรอบที่2เนี่ยมันน่าจะแห้งมากกว่าเพราะว่าเราไม่ได้รดเต็มที่นะครับครั้งแรก ครั้งที่2เนี่ยอดไปอีกนะครับ ครั้งแรกก็อาจจะเป็น2วันหรือ3วันนะครับครั้งที่2ก็อาจจะเป็น3วันเช่นกันนะครับ ครั้งที่2เนี่ยลองให้น้ำ เยอะๆเลยนะครับ ให้น้ำให้มันไหลออก โคกเลยนะครับไหลออกเลยให้มันเปียกเต็มที่เลยนะครับ จากนั้นก็ปล่อยนะครับปล่อย แล้วมาดูนะครับ มันจะออกดอกไหม ถ้าทุเรียนของเรานะครับ มีความสมบูรณ์ผมคิดว่า ออกนะครับออก ตอนนี้ก็ยังมีเวลาอยู่นะครับ ช่วงเดือนปลายเดือนมกราคม กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ น่าจะยังมีเวลาอยู่นะครับ ไปดูดอก ตัวนี้นะครับดอกที่ออกมาใหม่เนาะ อันนี้เป็นดอกรุ่นแรก ดอกรุ่นแรกนะครับ เนี่ย ดอกรุ่นแรก นะครับ ก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมีไม่กี่กิ่ง ก็จะมีอยู่1 2 3ตัวนี้เพิ่งออกมาเป็น4อันนั้นก็ออกมาเป็น5เป็น6 7กิ่งนี้ก็กิ่งเล็กนะเป็น8นี่ครับ8กิ่งนะครับ ต้นนี้ก็ยังถือว่า ไม่โตเท่าไหร่เนาะ นี่ครับ ลำต้นประมาณนี้แหละ นะครับ ลำต้นประมาณนี้ เดี๋ยวดูดอกทางนี้ ดูดอกรุ่นน้องนะครับที่ออกมาใหม่นะ เนี่ยออกตามลำต้นก็มีเนาะ นี่ครับ มันก็ออกมาใหม่ เนี่ยเป็นดอกรุ่นน้อง เนี่ยออกมาตามเนี่ยเยอะเลยนะครับเยอะเลยเนี่ย ปลายกิ่ง ผมก็จะปล่อยออกมานะครับอย่างนี้ก็ออกเลย ปลายกิ่งออกเยอะไปนะครับปลายกิ่ง เนี่ยพวกนี้เอาออกเลยปลายกิ่งนะครับ ตัวแย่งอาหารนะเอาออกไปซะ นะครับเนี่ยอันนี้ออกไป อันนี้ก็รอนิดนึงนะให้เขาออกมานะครับ เนี่ย เป็นดอกรุ่นน้องนะครับ อันนี้มีแต่รุ่นน้องที่ออกมาใหม่เนี่ย ไม่รู้ว่าชัดไหมนะครับเนี่ยมันเริ่มค่ำเนาะ ตอนนี้ก็5 โมงแล้ว นี่ครับ ดอกออกมาใหม่ รุ่นพี่ หัวกำไร อันนั้นก็หัวกำไรแล้ว นะครับ ต้นนี้ทำดอก ปีก่อนมีอยู่2ช่อเล็กๆไม่ติดนะครับไม่ติด ปีนี้ก็ลุ้นกัน เดี๋ยวมาดูใบนะครับ ไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่าเนาะ ใบที่อยู่ฝั่งด้าน นี่ครับ ตอนนี้ ใบซันเบิร์น ไม่เยอะนะครับน้อยๆเนี่ยมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตอนนี้ใบเขายุบ นะครับ5 โมงใบยุบ ก่อนหน้านี้ใบจะผึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นธรรมชาติของทุเรียนเนาะ นี่ครับใบที่ออกมาใหม่ เนี่ยก็ดูอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ เนี่ยใบออกมาใหม่ เนี่ยถือว่าโอเคเลย นะครับ วันนี้ผมก็ พามาดูต้นทุเรียนต้นคู่นะครับ แล้วก็มา ตอบ คอมเมนต์กับเพื่อนๆนะครับ ลองทำดูนะครับ ลองอดน้ำ อดน้ำแล้วก็สัก 3 วันเนาะ 3 วันแล้วก็โชยนะครับโชยพอหน้าดินมันชุ่ม นะครับ อย่าเพิ่งไปให้เยอะ แล้วก็ปล่อยไปอีกสัก3 วันนะครับ ปล่อยอีก 3 วัน ก็คือ 6 วันเนาะ ปล่อยไปอีก 3 วัน แล้วเรามารดทีนี้ก็อัดเต็มที่เลยนะครับ ลองดูนะครับ ว่าจะออกดอกไหม คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ